สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ หนังเฮ้ย วู้ <laughs> สวัสดีแฟนเพจสรอกกราวคันเยิงนะครับแล้วก็หนังสรอกกราวนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะเดินทางไป เยี่ยมนะครับทีมงานนันทวันภาพยนตร์ครับผมนะครับที่ไหนนะครับไม่บอกหนีบอกหน่อยไปเยี่ยมโกดังครับผมนะครับช่วงนี้นะครับพักงานนะครับไม่มีงานนะครับก็ เลยพากันอยู่ที่โกดังนะครับเราจะไปดูว่าเด็กหน่วยเขาทำอะไรกันในช่วงนี้นะครับมีผู้นำข้างหน้าครับผมคันสีฟ้าๆนั่นก็คือบองดำอินดี้ครับนะครับเราไปด้วยกันนะวันนี้นะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับรักกันสามัคคีกันนะครับไปด้วยกันตลอดว่าแล้วเราก็เดินทางกันเลยจู้ ครับผมนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอาณาจักรของ นันทวันภาพยนตร์นะครับทั้งหน่วย ดี ห้าห้าเก้า นะครับแล้วก็ ดี เก้าห้าห้า ครับผมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโกดังแล้วครับผมนะครับอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ นี่ฮะโอ้วันนี้หน่วยสิบสองล้อมาจอดด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงเด็กหน่วยเขาพากันทำอะไรนะครับผมเข้าไปแบบนี้เฮียจะไล่ยิงไหมเนาะ <laughs> นี่ครับมาเจอหน่วยสิบสองล้อเลยนะครับ ครับผมนะครับวันนี้ก็บรรยากาศนะครับ ภายในนะครับหน่วย โกดังของนันทวันภาพยนตร์นะครับ อยู่ที่บ้านเฮียครับ นี่ ดีเก้าห้าห้าครับ ที่เรามาเจอนะครับ ป่าเขากำลังทำอะไรเนาะนั่น น่าจะซ่อมเสร็จแล้วสวัสดีครับอาจารย์ <laughs> นี่นะครับ คิดถึง คิดคิดดัลคิดดัลมันเคยอยู่นี่นะครับ หน่วยดีเก้าห้าห้าครับผมนะครับวันนี้ก็ โมโมจวนนั่งบัด <laughs>
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เจ๊สวัสดีครับเจ๊อยู่บ้านพอดีครับผม
มันไม่ได้ครับมัน
นี่ครับ <laughs> นี่บรรยากาศครับ เอาปกติเด็กหน่วยนอนอยู่นี่บ่จาน
ครับ
อ๋อนอนอยู่นี่เลย นี่
sleeping อยู่นี่เลย
sleeping อยู่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศกันครับผมนะครับวันนี้มากับบองดี้อินดำครับบองดำอินดี้ <laughs> บุกอาณาจักรครับผมฮะ
บองขาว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 
ฮะ
บองขาวบอง
บองขาวอินดี้
ชื่อบองขาว
แล้วทำไมมาเตรียมอะไรคนเดียวเนี่ย
<laughs> นี่
อ๋อดูก่อน
อ๋อนี่มาเช็คของ
เดินทางไปไหน
ตัวไหนมัน
อันนี้จะไปไหนจัน
ไม่ได้ไปไหนก็ล้างจออะไรแล้วก็เช็คดูรายละเอียดอะไรที่มันไม่สมบูรณ์ก็เอาเก็บจะได้เอาอันใหม่ออกมาใช้
อ๋อ ครับ อ๋อมีอันใหม่ด้วย
มี
ย่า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  เบิกได้ตลอด
เพราะช่วงนี้เป็นฤดูนี่แล้ว
ฤดูฤดูหนัง
ฤดูดี
ฤดูดี
depression มาแล้ว
<laughs> depression มาแล้ว
ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดพวกนี้เนี่ยเนี่ยตัวสำคัญเขาเลยแหละ
<laughs> นี่สลิงเลยใช่ไหมอาจารย์
สำคัญเลยแหละ
อืมครับสุดจัดเลยเพื่อความปลอดภัยนะอาจารย์เนาะ
เพื่อความปลอดภัย
นะครับ
ใช้กี่ปีแล้วในสลิง ชุดนี้
อันนี้ จะเข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่
อืม
เนี่ยก็ใช้ตั้งแต่ตอนที่ที่ออกช่องแปดอ่ะเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
ได้เห็นไหมเนี่ยนี่แหละ
โอ้
ทั้งหมดนี่แหละ
ตั้งหลายปีแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับ เนี่ยตั้งแต่ออกช่องแปดอ่ะ
นับงานได้ไหมกี่งานกี่กี่ร้อยงาน
เออ
พอพอพอกับ พระเอกที่เสียชีวิตไปแหละสรพงษ์ชาตรีแหละประมาณนั้น
เหี้ย <laughs> สุดจัดเลยครับ
โอ้เป็นโอ้หลัก
<laughs>
สองขึ้นน่ะ
เนี่ย
มีสองร้อยขึ้นงานอ่ะ
เนี่ย ครับ
เดี๋ยวกลับมาจากอุบลก่อนเดี๋ยวคงจะต้องเอาตัวใหม่ใช้แล้ว
วันไหนวันที่
สิ้นเดือนใช่ไหมอาจารย์
อุบล อุบล ฉายวันที่สามสิบ
เนาะ
สามสิบนี้
ครับ
ครับ อยู่ไกลอยู่ไปอุบลเสร็จก็
ม่วงสามสิบแล้วก็ล่องกรุงเทพ
ได้ข่าวว่า ไม่ได้ไปกรุงเทพ ไม่
เอ๊ะหนึ่งอ๋อหนึ่งสองไม่
ไม่ไม่ถึงกรุงเทพไม่ถึงกรุง กรุงเทพเขาย้ายแล้ว
อืม
ย้ายไปอยู่ระยองแล้ว
ไอ้ยาอ๋อ
ครับ เนี่ย
นิคมพัฒนา
ครับ
ครับ
กรุงเทพอะคงจะ
ยาก
มัน
นี่ครับ อันนี้ล้างจอแล้วบ่อาจารย์
หมดแล้ว
อันนี้อันนี้จอเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสี่เมตรบ่
ยี่สิบหกเมตร
เออยี่สิบหกเมตรอือ
การสองจอเลยจอสิบแปดตัวลาย
อ๋อสิบแปดก็ล้างอันนี้ครับ โอ้ มาดูบรรยากาศเด็กหน่วยครับผมนะครับ เขาทำอะไรกัน ฝั่งนี้หน่วยสิบสองล้อครับโอ้โหฝั่งนี้หน่วยสิบล้อครับ <laughs> เอ๊ะเราไปทางไหนก่อนดีฮะ หาหน่วยสิบสองล้อก่อนนะครับ สวีเดนสวัสดีสวัสดีครับ ทำอะไรกันเนี่ย กินข้าว เย้ได้อะไรกินกันเนาะ
เกาเหลาครับ
เย้ สี่สิบแปดดีกรีเนาะเลี้ยงติเลย
ตอนนครนายกมีแต่ยี่สิบแปด
นี่เนาะ ซูโมสเรนบานเทเซซับเลยมันนะ
นี่
เงี้ยมือบรรยากาศเพราะว่าเงี้ยมันสว่างยามมันนะ
มาเลยสุภาพเว้ย
แม่ยามยามกองกี่เอ้ย
เด้ไม่ใช่จอยเอ๊ะคุยมา
ฮะ เฮ้ยจะฮะ
ทำเลยโจคนโจโน่หนู
โอ้มาเลี้ยงจอ วันนี้ก็เลยมาเจอทีมงานได้ล้างจอพอดีนะครับ
คนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ เย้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 
นี่มันนี่มาจะบริการคือเสียงหมด
นี่หนึ่งโอ้
เปิ่มเปิ่มแรงนั่งมาสิ
<laughs> นี่ครับโอ้ข้างหลังเป็นหน่วยสิบล้อครับผมนะครับ มาเปิดเพลงให้ฟังเลยโอ้ มีคนมาคุมด้วย
เนาะ
<laughs>
อันนี้พวกเขา
โอ้พวกเขา อ้าวสวัสดีครับอาจารย์ครับผมปุ้งตะกรอก
เอ๊ะ
อ๋อ
เรื่องเรื่องโจพวก
อ๋อเรื่องจอปุ้งตะรุ่ยนี่อ่า งั้นนึงแจ้งไงนาที่อาจารย์
นั่นแน่จัด
ในจัดเลยอ๋ออ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อเนาะอาจารย์เนาะ เนาะ อ๋อ นันทวันเมียนกระหม่อมพัง อ้าว แม่มเคยเคยตะลึกจอลึกโอยอาจารย์ นันทวันมีสาวทำไมไม่เห็นไปยกจอยกอะไร
เขาไม่ไป
พักกันทำอะไรอยู่นี่นี่ โอ้นี่ต้องไปยกโครงเหล็กยกตู้อะไรด้วยเออ นี่ ยี่ทำเป็นอีล
ต้องขออภัยด้วยเขาอีล
นี่ นี่นี่ ยีดูเขาอายว่ะยีจะไปบิดอันนั้นพังเนอะ
ไอ้
เอ้ความเอาถึงใดเนอะจุกุดนะ
ไม่มี เมียของทุกทุกตัวนั่นแหละ
ครับผมครับเข้าใจครับ
นี่ครับ
นี่ยี สเบิร์มนะสเบิร์มนะอ่ะ คุยกับหน่วยสิบสองล้อแล้วเดี๋ยวเราไปบุกหน่วยสิบล้อกันบ้างครับนี่ฮะนี่นะครับเขาล้างจอด้วยหรือเปล่า นี่ ระนานุรอตเรตุ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หน่วยสิบล้อ เฮ้ยยยยยยขาเด่นเอง <laughs> หกบายเฮ้ยสี่บายเฮ้ย บัตรโอ้ยโฮป นี่เนาะอืม ตีนู่นเลย เตรียมออนทัวร์เตรียมออนทัวร์ โอ้บัตร นี่นะครับ ฮะใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ นี่มาทุกวันนะนี่ยังไม่เห็นยังไม่รู้จักกันอีกชื่ออะไรนะ จะมองไว้จุ๊จุ๊ มางับหนอเองงับ นี่ครับ อ่ะนะครับกับบรรยากาศครับผมนะครับ มันเริ่มตีสนิทแล้วครับ ลืมซื้อลูกชิ้นปิ้งมา มา เนี่ย นี่เด็กแน่บัด ตึ้มมาเลี้ยงจอ อ๋อ แต่ไงเด็กเด็กเนี่ยเลยท่ะ เก่งกลางไงนาติดนี่ ฮะ ยี่หกไงอ๋อบาท ยี่หกโอ้ยี่ยี่หกก็คือประตูออนทัวร์เลย อ๋อบัตรบัตร นี่ครับโอ้นะครับอยู่กันแบบกันเองพี่น้องครับ ทั้งหน่วยสิบล้อสิบสองล้อครับผมนะครับ เนี่ย หน่วยสิบสองล้อก็จอดอยู่นู่นครับ นี่กับบรรยากาศสบายๆนะครับกับนันทวันภาพยนตร์นี่เสด็จบ้านเด็กบอก โอ้หน่วยกบดาน นี่ครับครั้งแรกนะครับที่ได้มาสัมผัสในส่วนของโกดังนะครับ นันทวันภาพยนตร์นะครับทั้งสองหน่วยนะครับ ดี เก้าห้าห้า แล้วก็ ดี ห้าห้าเก้า ครับผม
โอ้น่าชอบเราเพลง
เนี่ย
นี่แชะเลย
วันนี้เราก็มาบุกกันนะครับ
โอ้ตรงลีครั้งนี้เนี่ย
อืม
ถ้าถ้าได้ถ้าได้ผลเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เอาตอนมารถลาโบเพลงเนี่ยเขาแต่เวียฮอตอ่ะ ไปบดอเทนโอกีฮะ มาเพลงเลยไม่ตามครบครบเป็นแต่เพลงอ่ะ ฮอตอ่ะน้องกีน้องบุญนาก็แต่เพลง
เรียกไงมุนอ่ะไงพายุโจรเลย
อ่านะครับพามาดูพอหอมปากหอมคอนะครับ กับนันทวันภาพยนตร์ครับผมนะครับอ่ะ
ไงพายุโจร
ลากันไปก่อนครับ
เรียกด้วย
เออ
สวัสดีครับ
นครนายกหน่อยไง
หน่วยหน่วย